โอ้โห
สวัสดีวันเข้าพรรษาใช่ไหมเข้าพรรษา เข้าพรรษา
แล้วก็เป็นวันพฤหัสอ่า
พฤหัสครับพฤหัสครับตรงนี้เราวิ่งย้อนสอน
อ่า
นิดนึงสวัสดีครับเฮีย
ก็วิ่งสวนนิดหน่อยฮะไม่ใช่สวนลุมแต่สวนทางครับคุณผู้ชมพาม นิดเดียวฮะ
สวนทางในสวนลุม
อ้าวอ๋อสวนทางในสวนลุมนะฮะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
วันนี้ฮะมีโปรแกรมฉายอยู่ที่ศูนย์เยาวชนคลองเตยนะฮะคุณผู้ชม
กี่โมงนะ
ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาครับคุณผู้ชมครับ
โอเคเรื่องอะไรนะวันนี้
วันนี้มีสองเรื่องนะฮะสองที่สองเรื่อง แล้วก็ที่สวนรถไฟจะฉาย เรื่องของโฟกิงฮะคุณผู้ชม
เอ้ย
โฟกิง
ฟก โอ้ ใจเย็นนะน้องๆใจเย็นๆกันนะ
เรียกได้ว่า
ใจเย็นๆนะ
อาทิตย์ก่อนฉายสองสี่เก้าเก้าวันนี้จัดไปโฟกิงครับคุณผู้ชม
ระวังเสานะครับ
ก็เรียกได้ว่าเสาร์นี้ไม่ว่างเสาร์หน้าแล้วกันนะคุณผู้ชม
นี่ข้ามยากนะ วันนี้อยู่พระรามสี่นะ
ได้ครับมี
ไม่หมูนี่ พี่ก็จะเกษียณ
ปีนี้แล้วค่ะ
กันยาใช่แล้ว
เกษียณอีกกี่
จนขอจนหมัดหน่อย
อ่า
เออน่ารักมาก
ใกล้เกษียณแล้วคุณผู้ชมก็
ทำมากี่ปีแล้วเนี่ย
ใกล้จะหมด
ปีสาม
หน้าที่แล้ว
ทำปีสามศูนย์น่ะ
แต่เชื่อว่าเกษียณแล้วก็ยังไม่หยุดที่จะช่วยเหลือแน่นอนฮะคุณผู้ชม
ขอบคุณนะครับไปก่อนระวังนะไปข้ามค่อยๆข้ามอ่ะ ค่อยๆข้ามนะ
ดีใจค่ะ
ไม่ดูดีนะระวังนะรถเยอะ
ขอบคุณทุกคนนะ
ขอบคุณค่อยๆไปนะค่อยๆไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จ้าจ้าเดี๋ยวลงไปก็
โอเคค่อยๆไปสวัสดีครับ
ดูแลตัวเองด้วย
เมื่อเช้าก็ ขับรถมาก็เจอรถขยะประจำอ่ะที่ทักทายเขา เอ๊ะปกติมันจะมีคนหลังรถสามคน หายไปคนหนึ่งหายไปไหนบอกโดนรถมอเตอร์ไซค์ชน
อ้าว
เอ็นขาดเลยต้องนอนอยู่บ้านปรากฏว่าผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเล่นโทรศัพท์
อ่า
ไม่เห็นรถขยะจอดซัด เออซัดท้ายเดี๋ยวว่าจะไปเยี่ยมเขาหน่อย ระวังเสานะครับ
ก็หลายคนผู้ชมคงถามครับจะระวังเสาร์ทำไมยังไม่ถึงศุกร์เลย
หมาไปเที่ยวไหนเนี่ย
อ้าว
เฮ้ย เขาบอกว่าพวกเดียวกัน
นะครับอรุณสวัสดิ์
ไปไหนตั้งแต่เช้าเนี่ยเออ
โอเคครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผู้ชมขณะนี้เรากำลังอยู่กันบริเวณห้าแยกนาระนองฮะ
อ๋อโอเคดีจ้ะ ไปก่อนเลยไปก่อนเลยเอามา หนึ่งสองสามโอเค
และนี่คือโครงการผู้ว่ามาหานะเธอคุณผู้ชมฮะ
คืออู่รถเมล์เนี่ย มันก็มี ไม่รู้จริงหรือเท็จนะ อ่ะเดี๋ยวไปก่อน
มีมีมีอะไรครับอาจารย์
คือข้างหลังมันจะมีโกดังใหญ่อยู่โกดัง
อ่า
โกดังเก่าเนี่ยข้างหลังนะ แล้วมาตรวจว่า แต่ก่อนเนี่ยเป็นที่ที่แบบเขาเอา อันนี้ไม่รู้จริงเท็จนะ ก็เหมือนเอาศพทหาร อเมริกาที่อยู่เวียดนามอ่ะ มา แล้วเขาเหมือนกับว่าเอากลับไปได้เขาต้องต้มเพื่อเอาเนื้อออกแล้วให้เหลือแต่กระดูกกลับไปอ่ะ
เอาละครับ
ที่ที่จัดการ ศพของทหารที่เสียชีวิต
คุณผู้ชมตำนานบทใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้วฮะกับ
แต่ว่าอันนี้ไม่รู้อันนี้คือเขาเล่ามาทีนะแต่แค่มาเออมันก็พอเรามาตรวจงานแล้วก็หวาดเสียวนิดหน่อย
โกดังหลัง
ข้างหลังก็เหมือนกับมีที่ต้มเหมือนกับพอเป็นร่างมาใช่ไหม
เอาละคุณผู้ชมก็ฟังหูไว้หูครับคุณผู้ชม
ก็เอาแต่กระดูกเอาฟังหูไว้หูแต่มันก็ดูมีมูลนะเพราะดูสภาพดูอะไรอ่ะบรรยากาศมันวังเวงวังเวงข้างใน
เดี๋ยวนะ โอ้ย
ลงทางด่วนระวังรถแรง อ้าวตำรวจตำรวจ ตำรวจต้องเอานกหวีดไว้ดิวันหลังอ่ะ เอารถหน่อย ฮะดีป่ะ เออมีคนเป่าให้เลยเว้ยเอามาเหรอ ใครเป่าวะ
เป้น้ำมันจะดีค่ะ
เฮ้ย ใครเป่านะ
เรียกว่านกหวีดมือครับคุณผู้ชมฮะ
อ๋อ อ่านี่ดิไปบาร์ก่อน
ตรงนี้ครับ
เอาดีจ้าเอากี่คนพวกเราไปบาร์กันหน่อยไหม
ใส่
อ่าพามาแล้วเอาเลย
ก็ขออนุญาตพาผู้ชมฮะ
ยืนกันไหมคะ
มาร่วมกันทำบุญร่วมกันฮะณเช้านี้บริเวณ
เอา
วัดคลองเตยในฮะ
ช่วยกันใส่หน่อยมา
ยืนเลยค่ะ
นอกครับคุณผู้ชมที่นี่คือวัดคลองเตยนอกนะฮะ
อาจารย์ยืนเลย
ก่อนเลยครับ ขอพระก่อนนะ
วัดคลองเตยนอกครับแอปหมู
คลองเตยนอกครับคุณผู้ชม
อะไรค่ะ ช่วยกันก็ได้
ไม่ได้เกินได้พระเขามีลูกศิษย์
แข็งแรงมากเลยแอปหมู
ค่อยๆครับ
รูปหล่อด้วย
นิมนต์ท่านครับ
เรียกได้ว่าเดินเท้าเปล่ากันเลยทีเดียวเชียวครับคุณผู้ชมฮะ หลบรถหน่อยครับ
พี่หวังรถนะครับ ครับ แบ่งกันดีครับเหมือนเราความสามารถเราแบ่งกันดี
เอา เอาใส่แล้ว
เราจำไม่ได้เราก็
ไม่เป็นไร
ก็เรียกได้ว่าอนุโมทนาบุญร่วมกันฮะสาธุบุญฮะ ตักบาตรยามเช้ามีความสุขร่วมกัน
โอเค พอไม่ตังค์ไม่พอเดี๋ยวมาเอาเพิ่ม โอเคเดี๋ยวรับบุญพร้อมกันมารับพรพร้อมกัน เฮ้ย
หมายถึงว่าพวกเรารับพรดังๆ
เฮ้ย ทางพระได้ไงวะ เออ
นะฮะที่บอกว่าดังๆไม่ใช่ให้พระสวดดังขึ้นนะครับแต่หมายถึงให้รับพรกันดังๆคุณผู้ชมเอาฮากันเลยทีเดียวเชียวฮะ
โอเคเย้ วันนี้ได้ครับ แรงกายแรงใจ พอไหมจ๊ะ
อันนี้ตังทอนค่ะ
โอเคจ้า
มีสปอนเซอร์เพิ่มนะคะ อาจารย์เอาน้ำเลยค่ะ
ขอนั่งเลยครับ ผมเหรอ
เสื้ออะไรวะ
ตกใจเลยอ่ะ
ฮะ
ดังๆนะฮะ
เสื้อวัดสุทธิ
เสื้อโรงเรียนของหมูเองนะค่รับ
แม
เท่าไหร่อ่ะ
ฟรีด้วย เรียกได้ว่าตอนนี้มีติดตัวก็มีแค่กุญแจรถและกางเกงในครับคุณผู้ชมฮะ
มีเปล่ากางเกงใน
อ๋อจริงๆมันมีซับนะก็เรียกได้ว่าซับฟรีแหละครับคุณผู้ชม
ยืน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 ด้วยกันเนี่ยเราไปเลยไปเลย
นี่พัฒนากันเยอะวิ่งห้าโลติดต่อได้
สิบโลได้แล้ว
แต่บ้านร้านนี้เน้นของหวาน
ได้ไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิดจะเป็นสปอน
อ่า
เดี๋ยวอีกนิดจะเปลี่ยนให้ใหม่ฮะเอาเอาแรงกว่านี้ฮะ
เอาอีกเหรอ
เอาแรงกว่านี้
พอแล้วครับพี่ไก่แค่เท่านี้ก็ขอบคุณมากแล้วครับ
พอแล้วเหรอฮะ ฮะ อ๋อ
เดี๋ยวข้าวไปก่อน
ใช่ไหมสดสดไม่แอนหมูเขาสดอยู่ฮะ
ใช่
อัดหมูนี่แข็งแรงมากเลยนะครับอัดหมู
ไม่เลยฮะพี่พี่สุดยอดกันกว่าเยอะเลยฮะ
โอเคมา มาไหนไหนมามา โอเคขอบคุณทุกคนนะ
เนมถ่ายให้พี่หน่อย
มาครับขอบคุณนะครับ โอเคครับไปด้วยกันไหมไปนู้น ไปเถอะ
เอาละครับคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่า เจอคนใจง่ายอีกคนหนึ่งหรือเปล่าฮะ
ดีนะ
จัดชาชาดาราชแฮ่
ครับจะไปข้ามเรือครับ
ก็คนมันใจง่ายยี่สิบคนฮะ
สวัสดีครับพวกเรา
ขณะนี้มีคนดูยี่สิบหมื่นฮะ
เมื่อกี้เราทำบุญขอฝากบุญให้ทุกคนนะฮะ
ยี่สิบพัน อ่า
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจแจ่มใส คนไหนที่หยุดพักผ่อนไม่หยุดก็ลุยงานต่อไปนะครับมีเวลาก็ไปดูหนังกลางแปลงฟังดนตรีในสวนกันแต่วันที่สิบเจ็ดเรายังไม่ confirm นะขอโทษทีนะครับผมอาจจะผิดพลาดที่นำข้อมูลก็ที่หัวลำโพงยังไม่แน่นะเดี๋ยวขอเรียน confirm อีกทีนึงอย่าเพิ่งไปนัดหมายอะไรกันนะครับ